สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องเบิ่งโอ้ยต้นบักเขือคืนบ่เป็นหน่วยดอกจ้า อืมบ่เป็นหน่วยได้เกิดซื่อๆเด้จักเกิดมาหยังมีแต่ดอกกับ ใบซื่อๆนะจ๊ะเนาะเบิ่งบรรยากาศนะคะหลังสวนตอนเช้าๆนะคะเพื่อนๆ เอ้ย เบิ่งจ้ะพี่น้อง เอ๊ะ นะจ๊ะเนาะเบิ่งอากาศนะคะเอ้ยแอปเปิล พวกนี้ก็สิเฮ็ดปุ๋ยนะคะเนาะ ปุ๋ยปุ๋ย เบิ่งเออแอปเปิลหน่อยสิได้เฮ็ดปุ๋ยแล้ว จะเนาะเอาไปทำเบิ่งเอ้ยนะคะบรรยากาศ หลังสวนนะคะเบิ่ง โอ้ย หอมนี่ที่จริงมันก็ใส่ได้เด้แต่นั่นมันเอามาถิ่ม โอ้ยเนาะบ่ได้เอาลงปลูกเว้ยเบิ่ง หลังสวนนะคะโอ้สิได้เอามาปลูกในนี่ละหอม กลับมาถึงเออมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆเออแอปเปิลแอปเปิลที่ห่อไว้ กะ กำลังสุกนะคะเนาะ ห่อไว้เอ้า หญ้า ที่ลกออก สงสัยฮอดคนมาลกหญ้าให้ละวะนี่ สงสัยมีต้องมีคนมาลกหญ้าไว้ให้แน่ๆเลยนี่ ลักษณะแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอ้ยเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง พู้น น่าจะได้มื้อ อื่นเฮ็ดงานบ่ายๆสิได้เข้ามา มาดูกันนะคะผักสวนครัว ปลูกได้ดูนะคะพริกพี่น้องเอ้ยเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง น้ำก็มีค่ะโอ้ เนาะค่ะเนาะมึง สิได้ย้ายเข้าไปในกรีนเฮาส์เออในบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่งพี่น้องดกกระดักกระดอเด้จ้ะพริกนั่น ใส่ไข่ฮอร์โมนกับชูรสกับกระทิงแดงนี่พี่น้องเอ้ย มึง ฟังว่าเป็นปุ่มเป็นโงนอยู่เนาะจ้ะเนาะ โอ้นี่นี่ สิได้เอาหอมมาลงในนี่แล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเกิดหน่อแล้วแม่พี่น้อง สองอาทิตย์หนึ่ง เบิ่งติล่ะ อืม สิได้ทำการเนาะจ้ะเนาะ สิได้เอาหอมมาลงนี่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามัน อันนั้น เบิ่ง พี่น้องกระชายเด้นั่นจ้ะกระชายงามคักบ่ เบิ่งเออพริกกันค่ะเนาะ สะอ่อนหลายงาม สิไปเอาหอมมา เบิ่งเอ้ยเป็นปุ่มอยู่เนาะจ้ะเนาะเบิ่ง พริกค่ะเขามาเบิ่งพริกเบิ่งเอ้ย เนาะก็ยังว่า อืมโอ้ยร่วงหมดแล้ว นะคะ สิทำการ เบิ่งมัดไว้ได้นี่เบิ่งเอ้ยดกกระดักกระดอ พริกนี่เผ็ดเผ็ดนี่ หอมนำมึงพี่ โอ้ยตายห่า เอาน้ำหดก่อน เฮ้ยเนาะจ้ะเนาะ สิได้เก็บเข้าบ้านแล้วเนาะจ้ะพี่น้องต้นพริก ต้นกระชายเบิ่งเอ้ย มาคนมาหดน้ำให้ อย่างดีพุ่นตัว ตอนเช้าๆเด้อนี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ตายตายตาย เผ็ดกระดักกระดอเด้นี่ เอ้ยเนาะค่ะเนาะเอ้ยดกเขียวจังเขียวอยู่จ้ะเบิ่ง เอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่น ก่อนเฮ็ดงานนั่นสิ เข้างานบ่ายนั่นสิได้มาทำการ เนาะจ้ะเนาะเก็บ เก็บบักพริกเนาะจ้ะพี่น้องเอาหอมมาปลูกเดี๋ยวไปเอาหอมมา เอ้ยสิได้ย่งๆเอาหอมแดงมาลงไว้ พี่น้อง งามหลายเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่สะอ่อนมึง พริกอะ อืม